Will you take me out of here when I'm staring down the barrel, when I'm blinded by the
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็จะมารีวิว Minecraft ก่อนเอาชีวิตรอดวันแรกกันยี่ ก็เดินเล่นมั่วไปเลยแล้ว อู้ทำ เอาอย่างแรกตัดไม้ก่อน ตัดไม้นะครับ ก็ใช้ได้อยู่แล้วนึง ตัดไม้ไปอ่ะ ตัด อู้ ครับเห็นคน request มาให้เอาชีวิตรอดในวันแรก มันก็เอาชีวิตรอดไปเลยอ่ะ โอเค เสียงอาจจะเบาไปหน่อยก็นะครับ โอ้โหไม้ เอาไม้มา เอาการประหยัดของที่สุดนะ เฮ้ยซอมบี้ใส่ซอมบี้เอ้ยเปิดซอมบี้นะโอเค easy เคลียร์ล่าจะอู้เอาชีวิตรอดครับอู้ skeleton โอ้โห โอ้โหเรารีบหนีก่อนที่ของมันจะตกนะครับ ยอดเฮ้ยโอ้ยจะตายในวันแรกหรือเปล่า เราก็ติดตามดูว่าโอ้โหตายแน่แน่ เฮ้ยต้องรีบหนี มันมาแล้วเราก็ตี ให้มันยิงกันเองครับโหจะรอดไหมจะรอดไหมเอ้ย ตีโอ้โหมันรอดกระดูกทำไมประโยชน์ในการตี เฮ้ย ตีการต่อสู้ไม่เหี้ยรอดด้วยโอ้โห ไม่น่าเชื่อนี่ก็จะตายแล้ว โอเค ถ้าเสียงไมค์มันดังมันก็จะช็อตนะครับ โอเค ก็ตอนนี้ก็ไมค์เต็มร้อยนะครับ โอเค ตัดไม้ทำลายป่ากันเย่ตัดไม้ ทำอุปกรณ์หินแล้วก็มาตีลงมงซอมบี้นะนี่คือ Minecraft มันเอง จะเอาชีวิตรอดกันในวันแรกนะครับ โอเคเพจอยู่ที่30ก็ลื่นพอสมควร ก็ balance ไม่ lag มากไม่ลื่นมากนะครับ เคลียร์กินเข้าไปช็อต โอเค โหหนูเต็มตัว what the fuck โอเค เจอไม้อันนึง วางปุ๊บ52โลกสวยนะโลกสวย โลกสวยโลกสวยด้วยมือเรา โลกสวยเราเป็นพวกโลกสวยนะเฮ้ยไม่ใช่ โอเค ก็นะฉลองครบหลายหลายวิวเราอัด Minecraft ไปเลยทีเดียว แต่มันก็กินพอสมควรเลยแล้ว สัก15ทีมก็รอไป10กว่าจิกแล้วอาจจะ render ด้วยครับเหนื่อยอีกนานเนอะ คลิปนี้อาจจะลงสัก หลายหลายนาทีอยู่ครับ โอเคต้องไป render เข้า Camtasia อีกแล้วก็ขยายเสียงแล้วก็ render กลับ แล้วก็เข้า format แล้วก็ render กลับอีก โหถือว่านานมาพอสมควรเลยนะ ก็หลายคนถามว่าทำไมไม่ใช้โปรแกรมอัดแบบพี่กาย อ๋อ ไม่ใช่ใช้ Windows 7 นะครับอัดไม่ได้ จบเลยคำเดียวไม่ใช่ Windows 7 นะ โอเค ตัดไปแล้วก็ใช้ตัดอัดไปก็ไม่เป็นไรอ่ะ เสียใจแต่ไม่แคร์นะครับเอาอีกแล้ว ก็มีที่ขุดหินแล้วนะครับ ก็ทำบ้านในแถวนี้ก็ได้ แต่ว่าบรรยากาศไม่ค่อยสวย แล้วนี้ทำไม โหยก็ normal กระตุกอะไรวะเนี่ย โอ้ไม่รู้นะเดี๋ยวขอปิด Google ก่อนซึ่งมันทำให้กระตุกมาก ปิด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  ปิด ปิดปิดโอเค โหลื่นเลยครับ โอเค เราประหยัดไม้ที่สุดนะครับในการทำที่ขุดหินเลยนะครับ แล้วเราก็ทำดาบไม้เอ้ยดาบหินโทษ เอาเพื่อตีกับซอมบี้ในการเอาชีวิตรอดนะครับ ฐานนี่ก็สำคัญในการ ทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะครับโอเค ไม้อาจจะช็อตมั่งก็นะครับ ไม่เป็นไรครับ โอ้ยหนึ่งแล้วอ้าวงงจะตายในวันแรกที่ไม่ใช่เอาชีวิตรอดเลยโอ้โหเลือดแทบหมด เอาไงดีเราต้องหาอะไรกินแล้วเลือดจะหมดเราจะตายง่ายดายนะครับ ไม่เป็นไรครับ มันไม่ตกสักทีแล้วก็ไม่ตายครับ ก็สอนเอาชีวิตรอดจากวันในวันแรกกันของไม้ครับว่าเราจะไม่ตายนะครับ โอ้ยปลูกต้นไม้นะครับ ต้องปลูกต้นไม้คือธรรมชาติเขานะครับ บ้านเราอยู่แถวนี้ก็ได้โอเค ซ่อนตัวในภูเขา แต่ว่าอาจจะมีซอมบี้มาก็ได้ ก็เป็นได้ นะครับ เราว่าเราอยู่แถวนี้ดีกว่าเย่ อู้เป็นทรายเงี้ยใช้ได้เลย โอเคยังไม่มืดนะมันยังไม่มีมอนเกิดนะครับ ปรับ easy กับมอนก็ตีแรงแล้วโอ้โห ใช้ได้อยู่ในระดับหนึ่งเลยอะ ผมคิดแล้วมันก็ใช้ได้อยู่อะ นี่ครับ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  เรียบร้อย ได้ครับได้ครับ ก็นะครับก็ได้นะครับมันในระดับหนึ่งครับ โอเค ถ้าทำบ้านไปนะครับการเอาชีวิตรอดในวันแรกก็มีอะไรบ้างครับ FPS ก็นะฮะ แรมสัก2 จิกก็ได้ไหมครับลื่นเลยครับ โอเคนะครับ กับอัด คลิปเกมไปด้วยมันก็อุ้ยไม่ช็อตปากครับแป๊บครับ โอเค เมื่อกี้ไม้ช็อตปากเลยมันก็เจ็บพอสมควรเลยนะ เจ็บจุงเบยไม้ช็อตปากโอ้โห โอเคเราก็ทำบ้านก่อนก็ได้นะครับ ไปเอาหยิบกล่องค้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวซ่อนตัวอยู่ในบ้านเลย เพื่อกันการตายนั่นเองครับ เราจะไม่ตายนะครับ โอเค โหไมค์มันช็อตเวอร์เลยครับตี เลยครับ โอเค ไมค์มันก็ช็อตอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ โอ้ก็นะครับ ไมค์กากๆครับก็เป็นอย่างเงี้ยเลยครับ แถมช็อตปากผมแล้วยังช็อต เสียงไม่ค่อยดีครับ sound มัน กินเกรียนนะโอเค ไมค์มันช็อตเนี่ย โอ้ยแคทไม่มีความรู้สึกเลยไมค์มันช็อตเนี่ย โอเค ไมค์เงียบละ เรียกว่าไมค์หอนหนึ่งนะครับ โอเคทำบ้านปะ เสียงเพลงมาแล้วตึ้งตึ้งตึ้งนะครับ โอเคนะครับ ก็ประตูสิ่งสำคัญที่สุดในเกมเลยคือประตูนั่นเอง บ้านเราอยู่ข้างในนี่ได้ก็ได้นะโอ้เสียงมาแล้วตึ้ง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 เลยนะครับเนี่ย ก็หลายคนให้มารีวิว Minecraft นะครับแล้วก็จัดไปเลย ขอมาก็จัดไป โอเคมี stick ครับมีคอทำเป็นทัสได้นะ โอเคครับ การที่อธิบาย มากไปอาจจะเป็นคนเบื่อได้นะครับ ก็นะครับหลายคนถามว่ากระจกทำไงเอาทรายเผาครับ โอเคนะครับนี่ก็คือเกม Minecraft นั่นเอง มันจุกเลยขุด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 โอเค จะพังแล้วที่ขุดหินนะที่ขุดไม้ก็ได้เลยพอเพียงนะครับ ในเกมนี้ต้องพอเพียง เข้าไป หินที่เยอะจัดเลยนะตอนนี้ ไม่มีอะไรกินเนี่ย ไม่ได้ไอ้ที่อยากกินนะครับเลือดลดนะครับ โอเคเอาเชฟไป ก็แล้วความจริงแล้วมันก็ใช้ได้อยู่ครับ ความจริงแล้วมันก็ใช้ได้อยู่นะ ความจริงแล้วมันก็ใช้ได้อยู่อ่ะ โอ้ใช้ได้อยู่เลยนะครับมันก็ <laughs> มันไม่ใช้ดงใช้ได้อยู่นะครับ โอเค ที่ขุดที่ขุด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  จะพังแล้วจะพังแล้วจะพังแล้วลอยหาเหลือ3 ขีดนะครับต้องไปหาอะไรกินสักหน่อยอะ แต่ว่า ไม่มีอะไรกินครับ โอเคเราไปหาอะไรกินกันก่อน ก็การหาอะไรกินก็ต้องระวังพวก monster และ บ้านคุณมันจะหายไปหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เอาโอ้โหเกือบตายโอ้โห โอเคไปหาวัวกินกันดีกว่านะครับ ไปหาตรงนี้มาเผากินให้เลือดมันเพิ่มนะครับ ซึ่งก็นะครับ อันตรายพอสมควรเลย ซึ่งเดี๋ยวมันไม่ได้วัวครับ อาจจะตายเพราะความหิวได้นะครับโอเค วัวอยู่ไหนอะ วัวอยู่ไหน ถ้าคนโชคร้ายไม่มีวัวกินนะครับ เราแนะนำให้คุณนะครับไดดีแดนะครับเมื่อกี้เห็นไหมครับ เห็ดจะขึ้นอยู่บนต้นไม้เนี่ย โอ้ยอย่างหล่อเห็ดขึ้นอยู่บนต้นไม้ ของจริงแล้วมันก็ใช้ได้อยู่ครับ โอเค เอาไปทำเป็ดตกปลาก็ได้ตกปลาอุ้ยไฟช็อตปาก โอเคเอาไปตกปลาก็ได้ง่ายดีตกปลากินแถวนี้เราก็มีเบ็ดตกปลานะ มี ใย2อันที่สามารถทำเบ็ดตกปลาได้แล้วเย่ โอเค โอ้ย เหนื่อยใจจริง สติ๊ก4อัน ทำเบ็ดตกปลาได้แล้ว นี่นะครับเบ็ดตกปลาครับ โอ้โหเบ็ดอันแรกในโลกเลยครับเบ็ดอันแรกครับ เกี่ยวเบ็ดได้แล้ว โอเคเบ็ดอันแรกในโลกเราก็ทำได้แล้วนะครับรีบไปตกปลากินกันดีกว่านะครับก่อนที่มันจะดึกนะครับ โอเค คิดไม่เกิน15 ทีเราขอตัดแล้วกันนะ โอเค เบ็ดตกปลา รอปลากินเหยื่อ ก็รอปลาเขากินเหยื่อนะครับ ขึ้นเอ้ยมีอาหารกิน เอาไปตกปลาโอเค ขึ้น โอ้โห เราจะตายเพราะความหิวหรือไม่นะครับ ตกปลา เมื่อกี้ปลามันกินเบ็ดนะครับ แล้วตอนนี้มันก็ไม่กินเบ็ดแล้ว โอ้โหแบบตกปลานี่ก็ได้ปลายากพอสมควรแล้วแหละ ไอตัวนึงก็เข้าจะรอดแล้วโอ้ได้ปลาแล้ว ไอตัวนึงก็ค้ำจุนชีวิตเราได้เอาอีกตัวนึงเราโลภ <laughs> โลภมากลาภมันจะไม่อยู่นะครับ เฮ้ยเบ็ดลอย ปล่อยมันครับ รอปลา กินครับโอ้รอดแล้ววันแรก <laughs> วันแรกเราก็รอดแล้วนะครับ แล้วเตียงหาไงนะ รอแม่งเลยนะครับบุกซอมบี้นี่ก็ได้นะครับ เราต้องหาอาหารในการตกปลาในวันแรกนะครับ มีอะไรกินแล้วเต็มหลอดแง่มๆนะครับ โอเคตรงนี้เราก็หาทำอะไรทำเล่นก็ได้นะครับ อาจจะขุดเหมืองหาลงหาแร่อะไรก็ได้ครับ ปลาครับโอเค รอสัก2ตัวเป็นวิธีการในการกินนะ โคตรคุ้มเอาถ่านในเผาปลา2ตัวเนี่ย ขึ้นแค่นี้ โอ้โห ปลาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็นึกว่ามันโอ้โหพังทันที โอ้โหครับโอเค ก็นะครับรอจากวันแรกแล้วนะครับก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ดีกว่าบาย